พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม เดี๋ยวพามาดูโอบบุญกับแม่เตยกันนะครับ วันนี้ออกมานอกบ้านเนาะนะครับ ผมในบ้านจัดงาน ตอนนี้ควานหมียังไม่มีเวลาเปิดไลฟ์สดเลยครับ เพราะว่าน้ำไม่ไหลไฟไม่ไหม้นะครับผม <laughs> โอ้ยต้องหาน้ำหาไฟตอนนี้บักหล่าโอบบุญของเรามาอยู่ใต้ร่มว่านะครับ ผมแล้วก็แม่เตยอยู่นี่ พร้อมอาหารเสบียงของเขานะครับ ผมแม่แม่ตอนนี้ มาอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเปิดไลฟ์สดเดี๋ยวควานหมีจะเปิดไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวมีเวลาพ่อผมจะเปิดไลฟ์ใช่ไหมครับโอบบุญเอ๊เดี๋ยวมีเวลาพ่อผมจะเปิดไลฟ์นะครับ ตอนนี้ว้าวุ่นมาก ต้องดำเนินการงานเนาะตอนนี้นะครับ ผมแขกก็เต็มบ้านอยู่นะครับ ผมญาติพี่น้องมาช่วย ห่อข้าวต้มมาช่วยจัดเตรียมงานเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมเดี๋ยวสักพักอ่าว่างๆเดี๋ยวเราจะ เปิดไลฟ์นะครับ ผมให้กับแม่ๆทุกท่านได้รับชมนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็โอเคนะครับ ผมเด็กๆก็โอเคมาอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ผมไม่ร้อนนะครับ ผมแล้วก็มี หญ้ามีอาหารนะครับ ผมเพียงพอที่จะให้น้องเนาะถ้าหมดเราก็จะเอามาเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับ ผม ควานหมียากจริงๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เปิดไลฟ์นะครับ ผม <laughs> เดี๋ยวถ้ามันว่างสักพักปั๊บน้องควานจะเปิดไลฟ์นะครับแม่ๆกับใช่ไหมว่างสักพักเดี๋ยวพ่อผมจะเปิดไลฟ์ใช่ไหมโอบบุญ โอบบุญครับโอบบุญ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมครับโอบบุญครับสวัสดีครับผมแม่แม่สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม